พระไตรปิฎกและอรรถกถาระบุว่านิพพานเป็นอนัตตา อย่างไรก็ตามเมื่อยังจะยืนยันให้ได้ว่านิพพานเป็นอัตตา ท่านก็ให้หลักการที่ชัดเจนไว้สำหรับเอามาใช้เป็นหลักฐานที่จะแสดงว่านิพพานเป็นอนัตตา ก่อนจะพูดกันต่อไปต้องทำความเข้าใจหรือตกลงกันให้ชัดว่า 1. คำตอบที่ต้องการคือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานเป็นอัตตาหรือตรัสว่านิพพานเป็นอนัตตา หมายเหตุผู้เขียน คำตรัสของพระพุทธเจ้าเท่าที่มีมาถึงเราหรือเท่าที่เราจะรู้ได้เท่ากับพระไตรปิฎก
จบหมายเหตุ
แหล่งต้นเดิมที่เราเอาคำว่านิพพานมาพูดกันนี้ บอกไว้เองว่านิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา หมายเหตุผู้เขียน แหล่งต้นเดิมที่เราได้คำว่านิพพานมา ก็คือพระไตรปิฎก
จบหมายเหตุ
หลักการที่จะเป็นมาตรฐานกลางของพระพุทธศาสนาเถรวาท ถือว่านิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา หมายเหตุผู้เขียน หลักการของพระพุทธศาสนาเถรวาทเท่ากับคำสอนในพระไตรปิฎกบาลีพร้อมทั้งคัมภีร์สำคัญเช่นอรรถกถา ฎีกา อนุฎีกา
จบหมายเหตุ
เพราะฉะนั้นคำตอบต่อไปนี้จึงเป็นการนำเอาหลักฐานมาแสดงตามที่พระไตรปิฎกและอรรถกถาเป็นต้นแสดงไว้ ชนิดที่ระบุโดยตรงอย่างชัดแจ้งไม่ต้องเสียเวลาแม้แต่จะคิดตีความ ไม่เอาทัศนะความคิดเห็นคำกล่าวคำเล่าผลการปฏิบัติของผู้ใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นพระมหาเถระพระเถระหรือครูอาจารย์ท่านใด ในวงเล็บรวมทั้งของผู้เขียนหนังสือนี้เอง
ปิดวงเล็บ
ถ้าที่ใดมีการตีความหรือเป็นความคิดเห็นก็จะวงเล็บหรือเขียนบอกไว้แต่ตามปกติอย่างมากก็จะมีเพียงคำอธิบายประกอบหมายเหตุผู้เขียน คำอธิบายประกอบคือการขยายความหมายของคำออกไปตามหลักที่มีอยู่แล้วเช่นถ้ามีหลักฐานกล่าวถึงอริยสัจสี่หากกลัวว่าคนทั่วไปจะไม่เข้าใจก็อาจจะวงเล็บไว้ว่าในวงเล็บ คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ปิดวงเล็บ
อย่างนี้เป็นการอธิบายประกอบไม่ใช่ความเห็น
จบหมายเหตุ
2. ที่ว่านิพพานเป็นอนัตตานั้นคำว่าเป็นอนัตตาเป็นการทับศัพท์บาลีเพื่อความสะดวกในการกำหนดหมายเท่านั้น โดยสาระก็คือเป็นการปฏิเสธอัตตา ในวงเล็บ เท่ากับ นอหนูบวกอัตตา
ปิดวงเล็บ
มิใช่มีอะไรอย่างหนึ่งเรียกว่าอนัตตาที่ตรงข้ามกับอัตตา นิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา เท่ากับนิพพานเป็นอัตตาหรือไม่เป็นอัตตา หมายเหตุผู้เขียนจะแปลอนัตตาว่าไม่เป็นอัตตา ไม่ใช่อัตตา หรือไม่มีอัตตาก็ไม่ต้องเถียงกัน อยู่ที่เข้าใจให้ชัดว่าโดยสาระก็คือเป็นการปฏิเสธความเป็นอัตตาเท่านั้นเอง
จบหมายเหตุ
ภาษาไทยว่าไม่เป็นอัตตา เท่ากับพูดทับศัพท์บาลีว่าเป็นอนัตตา อนัตตาในภาษาบาลีก็คือไม่เป็นอัตตาในภาษาไทยเท่านั้นเอง ส่วนการยึดถือที่ตรงข้ามกับอัตตานั้น ท่านมีคำให้ใช้อยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่านิรัตตา แต่เรื่องอัตตากับนิรัตตาไม่ใช่ประเด็นที่จะพูดกันที่นี่ หมายเหตุผู้เขียน นิรัตตะหรือนิรัตตาเข้าคู่กับอัตตะหรืออัตตา เป็นการยึดถือที่ตรงกันข้าม คืออัตตะอัตตา เท่ากับการยึดถือว่าเป็นอัตตาเที่ยงแท้ถาวร กับนิรัตตะ นิรัตตาเท่ากับการยึดถือว่าไม่มีอัตตาแบบลัทธิขาดศูนย์ ในวงเล็บ ขุททกนิกาย สุตตนิปาต พระไตรปิฎก เล่ม 25 ข้อ 410 หน้า 488 ข้อ 417 หน้า 501 ข้อ 421 หน้า 514 และอธิบายในขุททกนิกาย มหานิเทศ พระไตรปิฎก เล่ม 29 ข้อ 107 หน้า 97 เป็นต้น
ปิดวงเล็บ
แต่เรื่องนี้เกินขอบเขตที่พิจารณาในที่นี้ จึงจะไม่อธิบาย ถ้าพูดไว้สั้นๆก็ว่าอัตตากับนิรัตตา เป็นเรื่องของความยึดถือในวงเล็บทิฏฐิ
ปิดวงเล็บ
ส่วนอนัตตาเป็นเรื่องของความรู้ ในวงเล็บ ปัญญา ญาณ
ปิดวงเล็บ จบหมายเหตุ
ขอสรุปให้ว่า ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเริ่มแต่พระไตรปิฎกและอรรถกถาไม่มีหลักฐานในคัมภีร์ใดเลยที่กล่าวถ้อยคำระบุลงไปว่านิพพานเป็นอัตตา แต่หลักฐานในคัมภีร์ที่ระบุลงไปว่านิพพานเป็นอนัตตานั้นมีและมีหลายแห่ง หลักฐานในพระไตรปิฎกและอรรถกถาที่ระบุว่านิพพานเป็นอนัตตามีมากแห่ง ในที่นี้จะยกมาพอเป็นตัวอย่าง 1. ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 8 มีคำสรุประบุชัดไว้ดังนี้ อนิจจาสัพพสังขารา ทุกขานัตตาจะสังขตา นิพพานันเจวะปนัตติ อนัตตาอิตินิชยา ในวงเล็บวินัยปิฎกพระไตรปิฎกเล่ม 8 ข้อ 826 หน้า 224
ปิดวงเล็บ
แปลว่าสังขารทั้งปวงอันปัจจัยปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นิพพานและบัญญัติเป็นอนัตตาวินิจฉัยได้ดังนี้ หมายเหตุผู้เขียน มีบางท่านแปลข้อความในพระไตรปิฎกตรงนี้แทนที่จะแปลว่านิพพานและบัญญัติเป็นอนัตตา กับไพล่ไปแปลว่า บัญญัติคือนิพพานเป็นอนัตตา ซึ่งเป็นการแปลที่ผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัด ดังจะเห็นได้จากคำอธิบาย ในคัมภีร์วิมติวิโนทนี
จบหมายเหตุ
คัมภีร์วิมติวิโนทนีได้อธิบายข้อความในคาถาสรุปนี้ไว้ว่า ปาลิยังนิพพานันเจวะ ปัญญตีติ เอถะ ยัสมาสังคตะธัมเม อุปาทายะ ปัญญตาสัมมุติสัจจะภูตา ปุคลาธิปัญญติปรมัตถโต อวิชมานัตตา อุปัตติวินาสยุตตะวัตถุธัมมะนิยเตนะ อนิจจทุกขะลักขะนัตวะเยนะยุตตาติวัตตุงอยุตตา การกะเวทกาทิรูเปนะ ปะนะ ปะริกัปปิเตนะอัตตสะภาเวนะวิระหิตตา อนัตตาติวัตตุงยุตตา ตัสมาอะยังปัญญติปิ อสังขะตัตตะสามัญญโต วัตถุภูเตนะนิพพาเนนะสหะ อนัตตาอิตินิชยาติวุตตา อวิชชมานาปิหิสัมมุติ เกนะจิปัจจเยนะ อะกะตัตตา อสังขตาเอวาติ ในวงเล็บ วิมติวิโนทนีฎีกา เล่ม2หน้า351
ปิดวงเล็บ
แปลว่า ในข้อความนี้ว่า นิพพานันเจวะปัญญติ ในพระบาลีมีอธิบายดังนี้ ด้วยเหตุที่บัญญัติมีบุคคลเป็นต้น อันเป็นสมมุติสัจจะเป็นสิ่งที่อาศัยสังคตธรรมบัญญัติขึ้นเพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีจริงโดยปรมัตถ์ จึงไม่ควรจะกล่าวว่าประกอบด้วยลักษณะสองคืออนิจจลักษณะ และทุกขลักษณะ ซึ่งกำหนดด้วยสิ่งที่ประกอบด้วยอุบัติและวินาศ ในวงเล็บเกิดดับ
ปิดวงเล็บ
แต่ควรจะกล่าวว่าเป็นอนัตตา เพราะปราศจากสภาวะที่เป็นอัตตา ซึ่งกำหนดด้วยอาการที่เป็นผู้กระทำและเป็นผู้เสวยหรือรับผลเป็นต้น เพราะฉะนั้น กับทั้งนิพพานที่เป็นสิ่งมีอยู่ แม้บัญญัตินี้ท่านก็กล่าวว่าวินิจฉัยว่าเป็นอนัตตาเพราะเสมอกันโดยความเป็นอสังขตะ จริงอยู่สมมุติในวงเล็บเท่ากับบัญญัติ
ปิดวงเล็บ
แม้ไม่มีอยู่ก็เป็นอสังขตะเพราะไม่ถูกปัจจัยใดๆกระทำขึ้น ในวงเล็บ นิพพานเป็นอสังขตะที่มีจริงส่วนบัญญัติเป็นอสังขตะที่ไม่มีจริงเพราะฉะนั้นอสังขตะธรรมแท้จริงมีอย่างเดียวคือนิพพานแต่ทั้งสองอย่างนั้นเป็นอนัตตา
ปิดวงเล็บ
2. หลักธรรมหมวดใหญ่ที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งชาวพุทธรู้จักกันดีคืออริยสัจสี่ นิพพานก็อยู่ในอริยสัจสี่ด้วยคือเป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนาได้แก่อริยสัจข้อ3ที่เรียกว่านิโรธ นิโรธนี้เป็นไวยพจน์คือใช้แทนกันได้กับนิพพาน โดยมักใช้เป็นคำแสดงความหมายของกันและกัน ดังพุทธพจน์ที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกบ่อยครั้งว่า สภาวะสงบระงับสังขารทั้งปวงวิราคะนิโรธนิพพานนี้เป็นธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ซึ่งลึกซึ้งเห็นได้ยาก ในวงเล็บเช่นทีฆนิกายมหาวรรค พระไตรปิฎก เล่ม10ข้อ42หน้า41อรรถกถาก็อธิบายว่า นิพพานะเมวะ นิโรธสัจจันติ เท่ากับ นิพพานนั่นเองคือนิโรธสัจ วิภังคะอรรถกถา หน้า 445 เป็นต้น
ปิดวงเล็บ
พระไตรปิฎกเล่ม 31 ระบุว่าอริยสัจสี่ทั้งหมดซึ่งรวมทั้งนิโรธคือนิพพานด้วยนั้นเป็นอนัตตาดังนี้ อนัตตเถนะ จัตตาริ สัจจานิ เอกปฏิเวทานิ นิโรธัสสะ นิโรธัตโถ อนัตตโถ ในวงเล็บ ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค พระไตรปิฎกเล่ม 31 ข้อ 546 หน้า 450
ปิดวงเล็บ
แปลว่า สัจจะทั้งสี่ในวงเล็บ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ปิดวงเล็บ
มีการตรัสรู้ด้วยกันเป็นอันเดียว ในวงเล็บ คือด้วยมรรคญาณเดียวกัน
ปิดวงเล็บ
โดยความหมายว่าเป็นอนัตตา นิโรธมีความหมายว่าดับ ในวงเล็บทุกข์
ปิดวงเล็บ
ก็มีความหมายว่าเป็นอนัตตา อรรถกถาอธิบายว่า อนัตตเถนาติ จะตุนนัมปิ สัจจานัง อัตตวิระหิตัตตา อนัตตเถนะ ในวงเล็บ ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถา เล่ม2หน้า 229
ปิดวงเล็บ
แปลว่า คำว่าโดยความหมายว่าเป็นอนัตตา หมายความว่า โดยความหมายว่าเป็นอนัตตาเพราะสัจจะแม้ทั้งสี่เป็นสภาวะปราศจากอัตตา 3. อีกแห่งหนึ่งในพระไตรปิฎกเล่ม 31 คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคกล่าวไว้ว่า เอกสังฆหิตาติ ทวาทสหิ อาการเรหิ สัพเพธัมมา เอกสังฆหิตา ตทัตเถนะ อนัตตเถนะ สัจเถนะ ในวงเล็บ ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค พระไตรปิฎกเล่ม 31 ข้อ 242 หน้า
ปิดวงเล็บ
355 แปลว่าที่ว่ารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อธิบายว่าธรรมทั้งปวงรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยอาการ12คือ โดยอรรถว่าเป็นอย่างนั้น โดยอรรถว่าเป็นอนัตตา โดยอรรถว่าเป็นสัจจะ อรรถกถาอธิบายความตรงนี้ไว้ให้ชัดขึ้นว่า สัพเพธัมมา เอกสังคหิตา สังคตาสังคตธัมมา เอเกนะ สังคหิตา ปริจจฉินนา ตถัตเถนาติ ภูตเถนะ อัตโน อัตโน สภาวะวะเสนะ วิชมานัตเถนาติ อัตโถ อนัตตเถนาติ การะกะเวทกะสังขาเตนะอัตตนาระหิตเถนะ ในวงเล็บ ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถา เล่ม1หน้า343
ปิดวงเล็บ
แปลว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงสงเคราะห์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือ ทั้งสังคตธรรมในวงเล็บสังขารขันธ์ห้า
ปิดวงเล็บ
และ อสังคตธรรมในวงเล็บนิพพาน
ปิดวงเล็บ
สงเคราะห์หมายความว่ากำหนดได้โดยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่ว่า โดยอรรถว่าเป็นอย่างนั้นในวงเล็บตถา
ปิดวงเล็บ
คือโดยอรรถว่ามีอยู่หมายความว่า โดยอรรถว่ามีอยู่ตามสภาพของมันของมัน ที่ว่าโดยอรรถว่าเป็นอนัตตา คือ โดยหมายความว่าปราศจากอัตตาซึ่งนับว่าเป็นผู้ทำและผู้เสวยหรือรับผล 4. ในพระไตรปิฎกเล่ม17กล่าวถึงพุทธพจน์ว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ในวงเล็บ สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค พระไตรปิฎก เล่ม17ข้อ233
ปิดวงเล็บ
แปลว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา อรรถกถาอธิบายว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติ สัพเพ เตภูมะกะสังขาราอนิจจา สัพเพ ธัมมาอนัตตาติ สัพเพจตุภูมะกะธัมมาอนัตตา ในวงเล็บ สังยุตตนิกายอรรถกถา เล่ม2หน้า346แปลว่า พุทธพจน์ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหมายความว่าสังขารในภูมิสามในวงเล็บ กามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิ
ปิดวงเล็บ
ทั้งปวงไม่เที่ยง พุทธพจน์ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาหมายความว่า ธรรมในภูมิสี่ในวงเล็บกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิและโลกุตระภูมิคือมรรคผลนิพพาน
ปิดวงเล็บ
ทั้งหมดทั้งปวงเป็นอนัตตา 5. อรรถกถาที่อธิบายเรื่องเหล่านี้ยังมีอีกมากมายจะยกมาเพียงอีก 2-3 แห่งก็เพียงพอ ที่จริงเพียงแห่งเดียวก็ต้องถือว่าพอเพราะไม่มีที่ใดขัดแย้ง 1. สัพเพธัมมาอนัตตาติ นิพพานังอันโตกริตวาวุตตัง ในวงเล็บ นิเทศอรรถกถา เล่ม2หน้า8
ปิดวงเล็บ
แปลว่า ข้อความว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตานั้นพระพุทธองค์ตรัสรวมทั้งนิพพานด้วย 2. สัพเพธัมมาตินิพพานัมปิ อันโตกริตวา วุตตาอนัตตาอวสวัตตนัตเถนะ ในวงเล็บ นิเทศ อรรถกถา เล่ม1หน้า219และปฏิสัมภิทามรรคอรรถกถา เล่ม1หน้า68
ปิดวงเล็บ
แปลว่า ข้อความว่าธรรมทั้งปวง ตรัสไว้รวมแม้ทั้งนิพพานด้วย ชื่อว่าเป็นอนัตตาโดยความหมายว่าไม่เป็นไปในอำนาจ บางแห่งใช้คำว่าอัตตสุญญะ แปลว่าว่างหรือศูนย์จากอัตตาก็มี เช่น 3. นิพพานะธัมโม อัตตเสวะ อภาวะโต อัตตสุญโญ ในวงเล็บปฏิสัมภิทามรรคอรรถกถา เล่ม2หน้า 287แปลว่า
ปิดวงเล็บ
ธรรมคือนิพพานศูนย์ในวงเล็บว่าง
ปิดวงเล็บ
จากอัตตาเพราะไม่มีอัตตานั่นเอง 4. สังคตาสังคตาปะนะสัพเพปิธัมมา อัตตสังขาตัสสะปุคลัสสะอภาวะโต อัตตสุญญาติ ในวงเล็บ ปฏิสัมภิทามรรคอรรถกถา เล่ม2หน้า287
ปิดวงเล็บ
แปลว่า ก็ธรรมทั้งหลายแม้ทั้งปวง ทั้งสังคตะในวงเล็บสังขาร
ปิดวงเล็บ
และอสังคตะในวงเล็บนิพพาน
ปิดวงเล็บ
ล้วนศูนย์ในวงเล็บว่าง
ปิดวงเล็บ
จากอัตตา เพราะไม่มีบุคคลกล่าวคืออัตตา 5. นิพพานังอัคคะปรมัตถวเสนะ สอุปาทิเสสะ อนุปาทิเสสะวเสนะจะ ทวิทากัตตวาวุตตัง ตานิเทวะอัตตตนิยะสุญญโต สังขาระสุญญโต จะสภาคานิ ในวงเล็บปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาเล่ม2หน้า286
ปิดวงเล็บ
แปลว่า นิพพานตรัสแยกเป็นสองเป็นอัครศูนย์กับปรมัตถศูนย์ และสอุปาทิเสสนิพพานกับอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานทั้งสองประเภทเหล่านั้นเสมอภาคกัน โดยเป็นภาวะที่ว่างจากอัตตา และสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา และโดยเป็นภาวะที่ว่างจากสังขาร เอกสารของวัดพระธรรมกายกล่าวว่า อัตตามีนัยมากมาย ทั้งอัตตาโดยสมมุติและอัตตาในระดับที่สูงขึ้น ขออธิบายสั้นๆว่าในที่นี้ข้อความในพระไตรปิฎกและอรรถกถานั้นปฏิเสธตรงไปที่อัตตาเลยไม่ว่าจะมีกี่นัยคือไม่ต้องปฏิเสธในไหนของอัตตาทั้งนั้น แต่ปฏิเสธอัตตาทีเดียวหมดไปเลยคือปฏิเสธอัตตาว่าไม่มีอยู่จริงโดยปรมัตถ์เป็นอันว่าไม่ต้องไปพูดว่าเป็นอัตตาหรือตัวตนแบบไหนในอย่างไหน เพราะท่านไม่ได้ปฏิเสธความหมายต่างๆของอัตตา แต่ท่านปฏิเสธที่คำว่าอัตตาตรงไปตรงมาทีเดียวเสร็จสิ้นไปเลยว่า อัตตาโดยปรมัตถ์ไม่มี ส่วนอัตตาโดยสมมุติคือตัวตนตามภาษาพูดที่ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันและในระดับศีลธรรมก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร หมายความว่านอกจากอัตตาที่ท่านปฏิเสธไปแล้วนี้ คำที่กล่าวถึงอัตตาก็เป็นการกล่าวโดยสมมุติเท่านั้น แต่ที่สำคัญก็คือว่าไม่มีพุทธพจน์หรือข้อความในอรรถกถาหรือในคัมภีร์แห่งใดที่ระบุว่านิพพานเป็นอัตตาแต่ไม่ชัดเจนที่ระบุว่านิพพานเป็นอนัตตา ส่วนคำว่าอัตตาจะใช้ในนัยไหนอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือเป็นอีกประเด็นหนึ่งทีเดียวและก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นการใช้โดยสมมุติทั้งสิ้น